ทุกเมืองย่อมมีขี้โมแหกปากเรื่องความกล้าหาญของตนทุกเมืองย่อมมีผู้เคราะห์ร้ายจากความไม่รู้ของตน ตรงนั้นแค่ร้านเหล้าธรรมดา คอเหล้ากระดกกันเพียงยี่สิบแปดดีกรี แล้วก็คุยโมอีโต้ยาวเข้าใส่กัน เล่าเรื่องอ่านจากหนังสือพิมพ์ราวกับตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ทุกเรื่องราวถูกพูดถึงโดยคนที่โม้เก่งที่สุดพานจะนึกเอาเองทึกทักเอาเองว่าข้าเก่งที่สุดการเกทับกันเองในวงเล่าจะฟังให้เป็นเรื่องชกต่อยกันก็ได้แต่จะชกทำไมให้ไม่แขน พรุ่งนี้ต้องมาเจอกันอีกราดยี่สิบแปดดีกรีใส่ลำคอกันอีกคุยเรื่องของคนอื่นราวกับเป็นเรื่องของตนเหมือนกับทุกคืนอันผ่านมานี่แหละสาระสำคัญของชีวิต ไม่ว่าชนบทหรือในเมืองมนุษย์เป็นสัตว์สังคมธรรมชาติไม่ได้สร้างมนุษย์ให้อยู่เพียงลำพังคนเดียว การเมืองไม่เหลืออะไรให้พูดยังไงไทยทะเลาะไทยไทยพิฆาตไทยก็เป็นรัฐบาลต่อไปไว้ตอนเลือกตั้งเมื่อไหร่เดียวก็มีหัวคะแนนเอาเงินมาซื้อเสียงสสเมืองนี้ซื้อเสียงทุกยุคทุกสมัยไม่เคยมีการเลือกตั้งครั้งใดไม่ซื้อเสียง ครั้งก่อนห้าร้อยถูกไปหน่อยครั้งนี้ต้องขึ้นราคาทุกคนหวังว่าจะได้สักพัน การเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าอะไรเลยแล้วก็ไม่มีความหมายใดๆด้วยทุกคนยังจนเหมือนเดิมไม่เคยมีอะไรถูกลงของกินยังคงแพงทั้งแผ่นดินยี่สิบแปดดีกรียังเมาได้เหมือนเดิม เสียงนี้ว่า ถามจริงๆเถอะมีใครเคยเห็นผีบ้าง ทั้งโต๊ะมีหกคนนับไปนับมาก็มีแค่หกตายไปแล้วสองก็เลยเหลือแค่หกการเปิดประเด็นเรื่องผีไม่ได้รับการตอบสนองขี้โม้ประจำกวนทนไม่ไหว กูจะเล่าเรื่องผีของกูใครจะฟังบ้าง ทั้งกวนส่ายหน้าพร้อมกันเสียงประชามติเป็นเอกฉันท์ ไม่ฟัง พวกมึงไม่ฟังกูก็จะเล่ากูจะเล่าซะอย่างมึงจะทำไหมไหม หนึ่งเสียงดังขึ้น กูก็จะฆ่าตัวตายน่ะสิ เออมันแน่มันกล้าพูดทั้งสี่คนที่เหลือพยักหน้าเห็นด้วยกับมันทั้งหมดลงมติเป็นเอกฉันท์พร้อมเพรียงกันในวินาทีถัดมา มึงเล่าเมื่อไหร่พวกกูทั้งห้าจะไปฆ่าตัวตาย โอ้โดนโต้กลับว่า มึงอยากตายใช่ไหมงั้นมึงไปกับกูเลยไปที่นั่น เสงชี้ไปยังท้ายซอยสลัวสลัวห่างร้านเหล้าไปไกลมากเพิ่งจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งมีเรื่องราวลือลั่นไปทั้งเมืองเรื่องเกิดขึ้นไม่นานนักยังไม่มีใครไปลองของ ทั้งห้าไม่มองหน้ากันเอาแต่มองยี่สิบแปดดีกรีในมือตน เรื่องราวยังคลุมเครืออยู่นี่ว่าแค่สองครอบครัวเท่านั้นเองย้ายออกไปยังไม่มีใครเห็นผีจะจักกระจ่างตาและที่สำคัญยังไม่มีใครไปขอหวยของอย่างนี้ต้องมีประกาศนียบัตรให้หวยแม่นเป็นเครื่องรับประกันคุณภาพสักก่อนหนึ่งเสียงเถียงเสง เข้าใจไหมมันต้องมีอย.มีมอ กมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมรับรองจริงว่าบ้านผีสิง แล้วทั้งห้าก็หัวเราะชอบใจกระทืบเท้ากับมุกตลกคั้นสดๆขึ้นมา กวนเหล้าโต๊ะข้างๆถึงกับชูแก้วเหล้าให้ มึงแน่เว้ย นานๆถึงจะมีมุกตลกเรื่องบ้านผีสิงดังลั่นในร้านสักทีหนึ่งโหคิดเข้าไปได้ยังไงวะอย่างนี้ต้องยกแก้วให้ ว่าไงวะอ้ายเสียงเคร่งมึงมีอะไรมายืนยันว่านั่นน่ามีผีสิงของจริง กวนเหล้าโต๊ะข้างๆร่วมผสมโรงด้วยเริ่มมึนๆกันแล้วนี่หว่าใกล้เวลาแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันสักที แม้วันนี้ยังไม่มีประเด็นเด็ดให้ถกเถียงอภิปรายเปิดประชุมสภากวนเหล้าถัดไปปากยื่นปากยาวส่งเสียงมาหา ว่าไงวะไอ้เสียงเคร่งกูจ้างมึงให้ไปนอนที่บ้านหลังนั้นมึงจะได้มีเวลาหาหลักฐานพิสูจน์เรื่องผีของมึง มีเสียงตามมาว่า เฮ้ยกูเอาด้วยนะเว้ยกูยอมจ่ายถ้ามึงพิสูจน์ได้ โต๊ะเหล้านอกร้านอยู่บนถนนนู้นเลยแหกปากตะโกนให้ก็เหลือแค่สองกวนเท่านั้นยังไม่ได้ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเสงเลยลุกขึ้นเดินไปหาสองกวนผู้เงียบมาตลอด ว่าไงไอ้ดำมึงจะรีบกลับบ้านไปหามีมึงหรือจะเอากับกูด้วย คำตอบคือ กูว่าไม่มีผีถ้ามึงกล้าไปกูก็กล้าวางเดิมพันเว้ย คราวนี้ทั้งร้านเหล้าก็เหลือแค่โต๊ะเดียวเท่านั้นเสงก็แค่เอามือลูบไล้หัวล้านเหน่งของไอ้เข่งดูว่าทั้งโต๊ะจะเป็นชายชาตรีอาชาในลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงหรือเปล่าเข่งยอมรับไม่ได้ กับความเป็นลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงควักแบงค์ห้าร้อยออกมาหนึ่งใบ กูพนันห้าร้อยว่ามึงนอนตลอดทั้งคืนไม่ได้หาหลักฐานมาพิสูจน์เรื่องผีของมึงไม่ได้ ก็ครบหมดทุกโต๊ะแล้วทุกโต๊ะลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีผีแล้วเสงก็อยู่ในบ้านหลังนั้นไม่ตลอดทั้งคืนจำเป็นต้องมีคนกลางถือเงินเดิมพัน เจ๊เฮียงเจ้าของร้านเหล้าเดิมพันด้วยห้าร้อยเจ๊เฮียงไม่คิดอะไรมากเดินไล่เก็บเงินเดิมพันหมดทุกโต๊ะ ฉันเก็บเงินไว้เองฉันเป็นเจ้าของร้าน โดนโต้ด้วย แม้อ้ายประโยคหลังของเจ๊ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ ดังนั้นแต่ละโต๊ะจึงส่งตัวแทนไปหนึ่งคนคอยจับผิดจับพิรุธจับขี้โกงของเสงยังไงเสงเครงคนนี้ก็ไม่มีเครดิตอยู่แล้วแม้ทั้งร้านเงินเดิมพันตั้งห้าพันไม่มีใครอยากให้เสงเครงชนะได้เงินเดิมพันไปหรอก เหล่าตัวแทนลงมติว่า จะไปนั่งเฝ้าถนนตรงข้ามบ้านเสงจะได้ไม่มีข้ออ้างว่าแห่กันมาเยอะผีก็เลยตกใจกลัวเตลิดหนีไปหมดส่วนเรื่องเสงจะปีนรั้วหนีไปนั้นต้องเสี่ยงดวงกันเอาเองที่พูดมายืดยาวเนี่ยทั้งหมดยังไม่รู้เลยว่าแล้วอะไรจะเป็นหลักฐานพิสูจน์ว่ามีผีอยู่ในบ้านจริงๆเออทำไมถึงไม่คิดเรื่องนี้ตั้งแต่ที่ร้านเจ๊เฮียงเสงเลยพูดหน้าตาเฉยว่า เออกูเจอผีเมื่อไหร่รับรองกูไม่เงียบแง่แง่พวกมึงนึกว่ากูจะเงียบอยู่ได้ยังไงมึงคอยฟังเสียงเอาก็แล้วกัน แล้วทำไมกูต้องวิ่งมาดูผีด้วยละวะมันผิดหลักตรรกะอยู่นะเจอผีต้องวิ่งหนีสิวะไม่ใช่วิ่งเข้าใส่ ตัวแทนแต่ละโต๊ะเพิ่งจะมากระจ่างตอนนี้เองว่า กำแล้วกำไม่แบเลยแม่งถ้าเกิดผีมาจริงตูเนี้ยนะต้องวิ่งมาดู ตามด้วยเสียง โธ่ชีวิตนี้ช่างเลวร้ายอะไรอย่างนี้กินเหล้าอยู่ดีๆกลับมาลงเอยด้วยการวิ่งมาดูผีถ้าเกิดเป็นตัวจริงเสียงจริงมีแต่หัวลอยเด่นเป็นสง่าอยู่กลางอากาศทรงแสงเป็นประกายอีกต่างหากหลังจากเห็นกระจ่างแจ้งแก่ลูกกระตาแล้วขาตูยังพร้อมจะวิ่งหนีอยู่อีกหรือ เสียงถัดไปมีว่า ห้าทุ่มสิบห้าเวลาไม่รอท่าแล้วจะเอาคนอื่นมาสลับเป็นตัวแทนก็ไม่ได้ โหซวยชิบหายเลยงานนี้ไปข้ามถนนไปนั่งฝั่งกระโน้นกันดีกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เสงเปิดประตูรั้วใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมเดินเข้าไปในบ้านต้นเหตุสักขีพยานฝั่งตรงข้ามถนนก็หัวใจเรรวนหวาดเสียวไม่ผิดกันตอนนี้ทุกคนพากันคิดว่ามันต้องมีผีอยู่ในบ้านแน่ๆเลยโหตอนเจอผีชนิดประจันหน้าจอเต็มลูกกระตามันมันเป็นไปได้หรือว่าที่จะวิ่งหนีผีพ้นแล้วถ้าเกิดผีมันไม่วิ่งมันลอยตามมาละลอยชนิดตีนไม่แตะพื้นหมไม่อยากคิดต่อเลยมันหวาดเสียวกำล้วนๆทำไมต้องเป็นกูด้วยว่าจากฝั่งตรงข้ามถนนกลุ่มสักขีพยานเห็นว่า สถานการณ์ชักไม่ดีแล้วบ้านไม่มีคนอยู่ครึ่งปีทำไมประตูรั้วถึงไม่ล็อกไม่คล้องแม่กุญแจด็อกโตเสงเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้ว เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะประตูบ้านไม่ได้ล็อกอย่างนี้มันท้าทายหัวขโมยลองของนี่หว่า สักขีพยานไม่ต้องมองหน้าให้ปวดเมื่อยกล้ำเนื้อทุกคนใจตรงกันเจ้าของบ้านล็อกทั้งประตูรั้วทั้งประตูบ้านรับรองเลยว่าต้องล็อกแต่ผีมาปลดล็อกออกผีต่างหากอยากเจอคนถ้าคนเข้าไปไม่ได้ผีจะเจอคนได้ยังไงทุกอย่างเป็นปกติดีอยู่ ครอบครัวเดิมย้ายออกครอบครัวกล้าหาญย้ายเข้าเป็นการซื้อขายบ้านธรรมดาก้องหัวหน้าครอบครัวมีมีชื่อส้มลูกสาวอีกสามส้มแป้นส้มเช้งส้มเขียวหวานแค่ชื่อลูกสาวก็บอกแล้วว่าครอบครัวนี้ไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ อ้อมีหมาพันธุ์มิตรโรสหรือหมาข้างถนนอยู่หนึ่งตัวชื่อโสย่อมาจากคำว่าโสโครกกลิ่นตัวฉึงซนเหลือหลายเจอต้นไม้ดอกสวยไม่ได้แม่งขุดกระจุยคนทั้งย่านเกลียดอ้ายโสกันทั้งนั้นไม้ดอกบ้านไหนกูไม่สนเจอเมื่อไหร่กูขุดเมื่อนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกล้าหาญกับครอบครัวรอบข้างเลวร้ายมากวิธีแก้ไม่ยากเอาอ้ายโสไปทิ้งให้ไกลๆแต่กลับไม่ทำเป็นที่รู้กันทั้งย่านว่าลูกอีช่างขุดตัวนี้คาบของแปลกๆกลับบ้านเสมอมันเอาไปอวดนายมันมันต้องการให้นายมันรัก ก้องกำลังเผาขยะอยู่หน้าบ้านอ้ายโสคาบกระดูกชิ้นโตกลับมามันนั่งลงยกสองขาหน้าขึ้นชูกระดูกในปากมันเป็นหมาดัดจริตก้องไม่คิดอะไรมากหยิบกระดูกจากปากมันโยนเข้ากองไฟที่กำลังเผาขยะคงไปคาบกระดูกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวไม่น่าตื่นเต้น เออคาบพิซซ่ามาสักกล่องซิอีกสองกิโลมีโลตัสในโลตัสมีพิซซ่าทั้งสองยี่ห้อเลยเอ็งแน่จริงเอ็งไปคาบพิซซ่ามาให้กินซิแค่สองกิโลเองทั้งไปทั้งกลับก็สี่กิโล กองขยะหายราบไปกับพื้นดินกระดูกกลายเป็นขี้เถ้าจมอยู่ในขี้เถ้ากองขยะ กลางคืนประตูบ้านโดนทุบดังปังๆผัวเมียเปิดประตูมาดูกลับไม่เจอใครพอเดินขึ้นห้องนอนชั้นบนกริ่งประตูก็ดังขึ้นเปิดประตูก็ไม่เจอใครอีกสองผัวเมียหัวเสียมากเชื่อว่าเพื่อนบ้านแกล้งคงมีคนหมดความอดทนกับไอ้โสลูกอีช่างขุดแล้ว คืนวันต่อมาประตูโดนทุบกริ่งโดนกดอาการเก่าหาคนมือบอนไม่เจอแหกปากตะโกนด่าก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจะตะโกนด่าใส่บ้านหลังไหน คืนถัดมาอ้ายโสเห่าเป็นบ้าเป็นหลังส้มแป้นลูกสาวคนโตต้องออกไปห้ามเดี๋ยวบ้านอื่นเคลี้ยงหลังคาบ้านอ้ายโสโดนตวาดเลยยอมหุบปากหมอบราบกับพื้นส้มแป้นไม่สงสัยให้คาใจแค่มันเงียบก็พอแล้วส้มแป้นหมุนตัวกลับเข้าบ้านอ้ายโสวิ่งนำเข้าบ้านทั้งครอบครัวอยู่ในห้องโถงชั้นล่างไม่มีขาดตกบกพร่องแม้แต่คนเดียวอ้ายโสเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นมันไม่กล้าเห่าเพิ่งโดนตวาดมาหยกหยก ทั้งครอบครัวรู้แล้วว่าต้องมีอะไรผิดปกติห้องครัวอยู่ถัดจากห้องโถงไม่มีบานประตูห้องครัวมืดหลอดไฟไม่ได้เปิดอ้ายโสหางตั้งหูตั้งค่อยๆย่างเท้าไปยังห้องครัวไปยังความมืดส้มแป้นเดินตามมันไป ส้มแป้นไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดอ้ายโสกระโดดสูงมากผ่านกรอบไร้บานประตูเข้าไปในความมืดของห้องครัวตามด้วยเสียงดังมากมันเห่ามันฟัดมันกัดทั้งครอบครัวห้าชีวิตกระโดดเข้าหากันก่อกันเป็นก้อนกลมถึงแม้เป็นครอบครัวกล้าหาญนั่นแค่ชื่อห่างไกลความจริงอยู่เยอะ ฮาว นั่นเป็นเสียงสุดท้ายของไอ้โส มันถูกเหวี่ยงออกมาจากความมืดของห้องครัวกระแทกลงกับพื้นไม้แดงฉาบยูเรเทน ร่างมันถลายจนไปชนบานประตูบ้าน หลายนาทีกว่าก้องหัวหน้าครอบครัวจะเดินเข้ามาดูมัน ตามันเหลือกลิ้นห้อยออกมานอกปาก กระดูกคอมันหัก หัวมันหมุนไปอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องมีคำพูดคำอธิบาย ไม่จำเป็นมนุษย์ที่ไหนหักคอหมาจนหมุนได้อะไรที่อยู่ในความมืด ก็คืออะไรที่เจ้าของบ้านคนเก่าไม่ยอมบอก ก็คืออะไรที่ทำให้เจ้าของเก่าต้องย้ายออกไปบ้าน หลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วครอบครัวกล้าหาญเปิดประตูบ้านออกจากบ้านไปเดี๋ยวนั้น เลยเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครสงสัยที่มีคนแปลกหน้าเข้าไปในบ้าน หลังนี้ทุกคนเกลียดครอบครัวนี้ก็เพราะอ้ายโส ความเกลียดทำให้ไม่มีใครสงสัย อ้ายโสไม่สร้างปัญหาให้ใครแล้ว มันอยู่ในห่อผ้าโดนแบกออกจากบ้าน ต้องไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่นานครอบครัวจินดาก็ย้ายเข้าอยู่ในบ้าน หลังนี้คนทั้งย่านดีใจอ้ายโสไม่กลับมาแล้ว ปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้อย่างเก่าสักที ครอบครัวจินดาไม่ได้ซื้อบ้านแค่เช่าในราคาสมเหตุสมผลชาวบ้านไม่สงสัยทำไมต้องสงสัยด้วยกับครอบครัวพ่อแม่กับลูกสาวอีกหนึ่ง ครอบครัวจินดาต้องรับฟังเสียงร้องโหยหวนดังอยู่ในบ้านเดินหากันสามคนพ่อแม่ลูกพอไม่เจอคนร้อง ทั้งสามไม่รู้ว่าทำยังไงต่อ คืนนั้นเสียงโหยหวนดังขึ้นอีกสองครั้งตอนนี้บอกได้แล้วว่าไม่ใช่เสียงมนุษย์ วันรุ่งขึ้นครอบครัวนี้ก็พูดคุยกับเพื่อนบ้านทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยความไม่ปกติ เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ หลับสบายมีความสุข ตกลงว่ามีครอบครัวเดียวเดือดร้อน ผู้เช่าโทรไปหาผู้ให้เช่าไม่มีคำตอบมีแต่สายโทรศัพท์หลุด หลังจากโทรศัพท์ครั้งที่สามไม่มีการรับสายมีแต่สายไม่ว่างครอบครัวจินดาคิดถึงเงินค่าเช่าบ้านล่วงหน้าเก็บไปแล้วสามเดือนค่าเช่าสมเหตุสมผลมันไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปแล้วอย่าว่าแต่เอาเงินคืนเลยทำยังไงถึงจะทำให้เจ้าของบ้านตัวจริงยอมรับสายโทรศัพท์ แล้วความมืดก็มาถึงลูกสาวกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำมีความสุขกับการสระผมส่งเสียงฮัมเพลงเบาๆเธอขยี้เส้นผมฟองแชมพูฟูฟ่องเต็มหัวเธอรื่นรมกับการสัมผัสเธอฮัมเพลงเธอมีความสุขสัมผัสที่สามขยี้เส้นผมเธอเธอมีแค่สองมือสัมผัสที่สามมาจากไหนเสียงเพลงหยุดมือทั้งสองหยุดสัมผัสที่สามยังขยี้ผมเธอมันไม่รับรู้ถึงการหยุดหรือว่ามันไม่ยอมหยุดกระจกเงาติดข้างฝาฝั่งขวาของลำตัวมองเห็นจากหางตาในตาเธอกรอกมาทางขวาช้าช้าและช้าสัมผัสที่สามยังขยี้ผมอยู่ ด้วยตาเธอเองในกระจกนั่นมีมือขวากระดำกระด่างขยำขยี้ผมเธอเหนือมือขึ้นไปมีเพียงท่อนแขนเหนือท่อนแขนขึ้นไปไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆรับรองว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นมือผีกำลังขยำขยี้ผมเธอมันไม่มีเจ้าของมันมีเพียงมือกระดำกระด่างและแขนเท่านั้นเองจริงๆเธอกรีดร้องร้องแล้วก็ร้องคอหอยเธอเจ็บคอหอยเธอติดคอหอยเธอแห้งผากเสียงกรีดดังลั่นคับห้องน้ำ ทะลุออกไปนอกห้องดังไปทั้งบ้านดังออกไปนอกบ้านคนทั้งซ้ายทั้งขวาของบ้านต่างได้ยินเสียงกรีดกรีดดังลั่นโลก มือผีขยำขยี้ผมเธอมันไม่รับรู้เสียงกรีดมันไม่เดือดร้อนกับเสียงมันไม่สนใจมันอยากขยำขยี้เส้นผมมันก็ขยำขยี้ ประตูห้องน้ำโดนถีบพังโครมลงมาผู้เป็นพ่อเห็นลูกสาวนั่งแช่น้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำฟองแชมพูฟูฟ่องเต็มหัวเห็นเท่านั้นจริงๆไม่มีอะไรผิดปกติแม่ยืนเกาะหลังพ่อเห็นอย่างที่พ่อเห็นลูกสาวหันมากรีดใส่หน้าทั้งสองเส้นเลือดตรงลำคอบวมเป็นเขียวนูนขึ้นมาเป็นเส้นเส้นเลือดตรงขมับขึ้นเป็นเส้นเขียวตัดกับฟองละเอียดขาวสวยของแชมพู หมอไม่มีคำอธิบายให้ทั้งสองฉีดยานอนหลับให้หลับหลับไปซักเตือนว่า อย่าเพิ่งตกใจพ่อแม่ยิ่งตกใจลูกจะยิ่งเลวร้ายวิธีดีที่สุดคืออย่าถามปล่อยให้ฝ่ายนี้บอกเองพยักหน้าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเล่นละครให้แนบเนียนหน่อยสักวันหนึ่งเราก็จะรู้ความจริงเองนั่นแหละ ใช้เวลาตั้งนานกว่าหมอจะบอกว่า บอกลูกสาวคุณว่านี่เป็นพาราแบบใหม่อย่าหลุดปากว่าเป็นยากล่อมประสาท ตามที่หมอบอกมาให้กลบเกลื่อนเหตุการณ์ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ลูกสาวเสียสติมากไปกว่านี้เพื่อนบ้านได้รับการบอกกล่าวว่า ลูกสาวเห็นงูเห่าเลื้อยเข้ามาในบ้านเพื่อนบ้านส่วนมากเชื่อผู้หญิงนะไม่ถูกโรคกับงูอยู่แล้วยกเว้นแต่จะฝันว่าถูกงูรัดอันนั้นจะประเสริฐมากจะได้มีผัวลงจากคานทองนิเวศสักทีขณะที่ยายแม่ตอแหลกับเพื่อนบ้านตาผัวก็เห็นรอยตีนใช่รอยตีนไม่มีรองเท้าเหยียบจากที่เผากองขยะหน้าบ้านเดินตรงมายังบ้านรอยตีนนั้นจมหนาและลึกลงไปในต้นหญ้ายุคนี้ยังมีใครเดินตีนเปล่าอยู่อีกแต่ที่สำคัญกว่านั้นตาผัวยืนอยู่ตรงหน้าบ้านข้างๆรอยตีนแต่ทำไมถึงไม่มีรอยรองเท้าตนปรากฏบนสนามหญ้าให้ต้นหญ้ายุบลงไปเหมือนกับที่เห็นมันเป็นใครตัวมันหนักมากขนาดไหนถึงกดต้นหญ้าจมลงไปจนลึก สีหน้าตกใจของตาผัวไม่รอดพ้นจากสายตายายเมียแน่นอนที่ลูกกระตายายเมียต้องจิกลงต่ำเห็นเต็มตากับรอยตีนจมหนาและลึก ต่อจากนั้นตามด้วยเสียงอุทาน โอ๊ยตายคุณพระช่วย ตอนนี้ตาผัวไม่ลังเลใจแล้วมั่นใจเหมือนยายเมียเลยว่านี่เป็นรอยตีนอะไร ญาติที่ไม่ได้เจอกันมานานโผล่มาผิดเวลาเป็นอย่างยิ่งตอนมืดแล้วจะมาอาศัยนอนด้วยสักคืนหนึ่งเพิ่งมาจากจังหวัดเจริญน้อยกว่าการเจรจาพูดคุยรอบโต๊ะกินข้าวช่วยให้สองผัวเมียและลูกสาวคลายเครียดได้บ้างญาติคนนี้เป็นผู้ชายและกินมุมมามตามแบบฉบับคนบ้านนอกขนาดแท้ผ้าปูโต๊ะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไม่เป็นไรดูตลกดีสำหรับครอบครัวบ้านนอกครอบครัวนี้เหมือนกับดูตนเองเมื่อครั้งอดีตญาติเล่าเรื่องเปิ่นๆเพิ่งทำตอนลงรถบขสทุกคนหัวเราะน้ำตาเล็ดจนกระทั่งเลือดแดงสดสดแดงเป็นประกายหยดงอบนผ้าปูโต๊ะสีขาวหยดเลือดสีแดงหยดลงมารอบโต๊ะกระจายออกไปจากจุดแรกกระทบผ้าวงเลือดแดงสดใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น ทั้งสี่เห็นหยดเลือดกระหน่ำลงมาบนผ้าปูโต๊ะไม่หยุดทั้งสี่แหงนขึ้นมองฝ้าเพดานมันเป็นไม้แดงซ้อร่องรางลิ้นร่องไม้แดงซุ่มฉ่ำด้วยเลือดแดงสด นั่นแหละจุดเริ่มต้นที่เลือดหยดลงมา ญาติบ้านนอกไม่ต้องคิดอะไรมากจ้ำพรวดจ้ำพรวดนำทั้งสามขึ้นบันไดไปในเมื่อมีผู้นำแล้วทั้งสามก็เลยกล้าตาม สวิตช์ไฟถูกกดหลอดไฟส่องแสงสว่างชั้นสองอยู่ในสายตาทั้งสี่โถงทางเดินตรงไปสุดที่ข้างฝาใต้ข้างฝาตรงนั้นและที่ห้องครัวตั้งอยู่มีเพียงความโล่งความว่างเปล่าตลอดโถงทางเดินพื้นไม้แดงซ้อร่องรางลิ้นโล่งเตียนไม่มีอะไรเลยทั้งหมดมีเพียงแค่อากาศ ญาติบ้านนอกรู้แล้วว่าเป็นการกระทำของอะไรนิ้วถูกยกขึ้นจุบปากอย่าเอ่ยเสียงใดๆทั้งสิ้น มันแค่ลองของมันกระหายเห็นความกลัวเมื่อมันเห็นมันจะได้ใจแล้วมันจะทำอย่างอื่นเพื่อความสะใจของมันหรือไม่ก็มันปรากฏกายให้เห็นเพื่อความสะใจของมัน ทั้งสี่มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วข้างบ้านกำลังตั้งวงปิ้งไก่ปิ้งปลากินก็เลยยื่นหูมาฟังที่ทั้งสี่พูดญาติบ้านนอกก็เลยถามผู้ยื่นหูมาฟังว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของบ้านหลังนี้ ความลับโดนแลกเปลี่ยนครอบครัวจินดาตัดสินใจได้ในคืนนั้น ขณะเจ้าของบ้านยังอยู่ไม่ได้ยังมาหลอกเอาเงินค่าเช่าล่วงหน้าสามเดือนจากพวกตนเสียงด่าเริ่มจากปากยายเมีย อ้ายทุเรศอ้ายเฮงซวย นั่นเป็นคืนสุดท้ายที่มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ เส็งยืนอยู่ตรงห้องโถงชั้นล่างโล่งเตียนไม่มีประโยชน์ที่จะกดสวิตช์ไฟการไฟฟ้ามายกมิเตอร์ไปตั้งนานแล้วประปาและโทรศัพท์ก็ไม่มีเหลือ เส็งไม่ยืนอยู่ในความมืดหรอกมีไฟแช็กเติมแก๊สอยู่ในมือไฟจากแก๊สจะสว่างอยู่สักกี่นาทีเส็งไม่รู้อีกเช่นเคย มันไม่ใช่ของเส็งเป็นอภินันทนาการจากเจ๊เฮียงเจ้าของร้านเหล้า ความจริงอยากให้ไฟฉายมากกว่าแต่ทดลองไฟฉายแล้วมันไม่ติดจะห้าทุ่มแล้วจะไปหาซื้อได้ที่ไหนถ้าเป็นเขตเจริญกว่านี้คงมีเซเว่นอีเลฟเว่นมาตั้ง เส็งไม่แน่ใจอะไรสักอย่างไฟแช็กในมือทำให้มองเห็นไม่ไกลแต่ต้องโชว์ศักยภาพความกล้าหาญกันหน่อยเงินเดิมพันตั้งห้าพันมากขนาดนี้หาได้ง่ายซะที่ไหนชั้นล่างไม่มีอะไรเลยห้องโถงห้องครัวห้องน้ำกับห้องเก็บของใต้บันได เส็งยื่นไฟแช็กนำหน้าไปก่อนขาก้าวตามทีหลังเดินให้ใกล้หน้าต่างเข้าไว้โบกมือให้สักขีพยานฝั่งตรงข้ามถนนเห็นว่าลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงยังไม่หนีโว้ยยังอยู่ในบ้านการเดินสำรวจใช้ระยะทางไม่กี่ก้าวไม่กี่นาทีทุกซอกทุกมุมโบเบปากก็พาไป สงสัยว่าเป็นบ้านผีสิงของปลอมไม่มีอะไรเลย เส็งเปิดหน้าต่างยื่นหน้าออกมาข้างนอกสักขีพยานพร้อมกันชี้นิ้วขึ้นข้างบนไม่ได้สั่งให้เสียงบินหรอกสั่งให้เสียงขึ้นไปชั้นบนต่างหากไม่มีใครกล้าตะโกนใกล้จะเที่ยงคืนแล้วบ้านทุกหลังปิดไฟนอนมืดตึ๊ดตือรับรองเลยว่าตะโกนเมื่อไหร่โดนเขวี้ยงเมื่อนั้น เวลาไม่รอท่าแก๊สในไฟแช็กเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เสียงก้าวฉับๆขึ้นบันไดด้วยความมั่นใจข้างล่างโบเบข้างบนก็ต้องโบเบทั้งหมดก็แค่ปากมนุษย์พูดกันไป โถงทางเดินชั้นสองว่างตลอดห้องนอนฝั่งซ้ายว่างห้องนอนฝั่งขวาว่างเช่นกันห้องน้ำฝั่งขวาไม่มีอะไรห้องนอนฝั่งซ้ายห้องที่สองว่างเปล่าไม่ต้องกลับไปข้างล่างแล้วเปิดหน้าต่างห้องนอนห้องนี้เลยหน้าต่างเปิดแล้ว เสียงยื่นทั้งแขนทั้งหัวทั้งไฟแช็กออกไปถึงจะอยู่ข้างล่างแต่สักขีพยานก็โบกมือตอบรับการโบกไฟแช็กของเสียงทันใดนั้นไฟแช็กดับวูบคำอธิบายง่ายๆแก๊สหมดเสียงเลยเลิกโชว์ศักยภาพความกล้าลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดง ไม่มีผีนี่หว่าแล้วจะทำยังไงต่อละวะเนี่ยยังไงเสียงก็ได้เงิน ห้าพัน อยู่แล้ว ปัญหาอยู่แค่จะสร้างหลักฐานยังไงว่า มีผีอยู่จริง เสียงนั่งพิงข้างฝาหน้าต่างอยู่เหนือหัวทั้งบ้านไม่เหลืออะไรเลยเสียงจากปาก โอ้จะทำยังไงดีวะเนี่ยหลักฐานอยู่ตรงไหนวะ ประตูห้องนอนเปิดค้างอยู่ประตูห้องน้ำฝั่งตรงข้ามก็เปิดอยู่ระหว่างประตูทั้งสองบานสิ่งหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นเพราะแสงสว่างในตัวมันเองเปล่งออกมาความสว่างสว่างขึ้นอย่างช้าๆมันลอยอยู่กลางอากาศความสูงระดับหัวคน ความปุ๊บปั๊บสว่างของมันทำเอาสายตาปรับเข้าหาความมืดของเสงพร่ามัวเสงถึงกับขยี้ตาให้น้ำตาออกมาเยอะๆมองไม่พร่ามัวแล้วมันไม่ใช่จานย่อมย่อมลอยอยู่กลางอากาศแล้วมันเป็นหัวคนหัวคนลอยโดเดอยู่กลางอากาศ ขาเสงไม่ตอบสนองประสาทเสงพยายามตะโกนให้สักขีพยานรับรู้คำพูดตะกุกตะกักอยู่ในลำคอ ผะผะผะผี ใช่แล้ว นี่แหละหัวผีเงินเดิมพันห้าพันบาทเป็นของเสงแล้ว สักขีพยานข้างนอกต้องมาเห็นเสงชนะเสงได้เงินรางวัล เสงไม่ได้คิดไกลขนาดนี้หรอก เสงไม่ได้คิดอะไรเลย ความกลัวเป็นอย่างเดียวที่เสงรับรู้ในเวลานี้กลัวจนลุกไม่ขึ้น ตาเหลือกตะกุกตะกักพะพะผีอยู่นั่นและหัวผีลอยตรงเข้ามาหาเสง มันเป็นชายแก่ผิวหนังเหี่ยวย่นหน้ายับเยินเพราะโดนฟันหน้าผากเป็นแผลลึกเลือดเริ่มทะลักออกมาจากรอยแผลหยดแม่หยดแม่ลงบนพื้นไม้แดงหยดเป็นทางหัวผีเข้ามาใกล้เสงจนเห็นปากขยับพะง่าพะง่าฟันซี่ไม่เหยินก็หักสีกระดำกระด่างดวงตาไม่เป็นดวงตาดวงตาเป็นดวงไฟสีแดงทั้งหัวส่องแสงสว่างสีแดงออกมา วินาทีหน้าผากผีจะชนหน้าผากเสงเสงลุกขึ้นมาได้สำเร็จกระโจนพรวดไปยังประตูตีนเหยียบพื้นดันตัวเองไปข้างหน้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม อีกสองก้าวจะพ้นกรอบประตูอยู่แล้ว แต่ผีไม่ยอมเสงถูกกระชากแขนสุดแรงไหลเกือบหลุดร่างเสงโดนเวียงลอยลิ้วมากระแทกกับข้างฝาริมหน้าต่างเสงกลับมาที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยผีไม่มีแค่หัวแล้วมันมีทั้งตัวมือมันไม่ยอมปล่อยมือเสงมือผีอีกข้างตรงเข้าจับแขนเสงอีกข้างแขนเสงทั้งสองหมดสิ้นอิสรภาพแล้วเสงโดนเหวี่ยงขึ้นไปชนฝ้าไม้อัดใต้เพดานมีเพียงหัวเท่านั้นที่ทะลุแผ่นไม้อัดไปได้ร่างเสงห้อยต่องแต่งอยู่ข้างใต้แผ่นไม้อัดไม่มีเลือดสักหยดหยดแม่ลงกับพื้น ความคิดบอกเสงว่าเสงยังไม่ตายแต่ร่างนี้ไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไปแล้วเป็นเวลาหลายนาทีที่สักขีพยานเพ่งมองบานหน้าต่างที่เห็นเสงเป็นครั้งสุดท้ายต้องบอกว่าระยะทางไกลมีเพียงแสงจันทร์เท่านั้นรอดผ่านบานหน้าต่างเปิดอ้าอยู่ ในที่สุดก็มีคนเอ่ยปากว่า กูว่ามันมีอะไรห้อยลงมาจากเพดาน ตามด้วย กูจะพูดเหมือนมึงเลยแหละ สักขีพยานทุกคนไม่คิดอะไรแล้วไม่มองหน้ากันด้วยทุกตีนโกยอ้าวข้ามถนนรอดประตูรั้วผ่านสนามหญ้าทะลุประตูบ้านพุ่งพรวดไปตามบันไดตรงไปยังห้องนอนสุดทางเดินผ่านประตูห้องนอนเข้าไป ร่างเสงห้อยต่องแต่งอยู่ริมหน้าต่างหัวจมเข้าไปในฝ้าไม้อัดใช้กันความร้อนที่หล่นลงมาจากหลังคาทุกคนพยายามยกร่างเสงขึ้นไปอย่างน้อยก็ขอให้เสงหายใจได้ก่อน มีคนหนึ่งหัวไวปีนขึ้นไปยืนบนขอบหน้าต่างกระโดดชกสองมือใส่ฝ้าเพดานตรงที่เสียงห้อยอยู่หมัดทะลุแผ่นไม้อัดเข้าไปนิ้วทุกนิ้วกางออกนิ้วจิกฝ้าเพดานทั้งแผ่นน้ำหนักทั้งร่างกระชากไม้อัดทั้งแผ่นพังลงมาดึงร่างเสงลงมาด้วย ทั้งเสงทั้งคนที่ยกตัวต่างล้มล้มกับพื้นแต่ร่างเสงไม่หายใจแล้วเสี้ยววินาทีแห่งการมีชีวิตรอดได้ล่วงเลยและผ่านไปหลายวินาทีก่อนหน้านี้สักขีพยานไม่ยอมแพ้ไม่หายใจยังไม่ได้หมายความว่าตายแบกร่างเสงวิ่งไปยังร้านเจเหียงที่นี่บางคนจอดรถทิ้งไว้เสงตัวไม่โตคนแบกตัวเท่าหมีควายเสียงวิ่งโครมครามดังลั่นถนน เอาขึ้นรถเหยียบคันเร่งจมติดพื้นระยะทางไปโรงพยาบาลไม่ใช่ปัญหา ทุกคนยังมีหวังกับการใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจเสงให้กลับมาเต้นอีกครั้งทุกคนเชื่อว่ามีผีทุกคนต้องการให้เสงได้เงินเดิมพัน วันนี้เป็นวันดีแดดออกมาทุกตัวต่างหงอหลีกเลี่ยงการสบตาโสทุกตัวต่างเดินห่างออกไปเมื่อวานโสเจอหลุมน่าสนใจอยู่หลุมหนึ่งกลบอย่างลวกๆคงจะกลบไว้ไม่นานโสขุดไปเยอะแล้วนั่นไงยังไม่มีหมาตัวไหนมาขุดต่อโสใช้เท้าหน้าตะกุยขุดขุดอยู่นานมาก กระดูกโผล่ออกมาชิ้นหนึ่งแล้วโสเอาปากกัดตีนทั้งสี่เหยียดยันพื้นดึงแล้วดึงอีกดึงมันอยู่นั่นแหละ มันอยู่ในปากโสแล้ว กระดูกชิ้นใหญ่ซะด้วย โสเดินกลางกลับบ้าน หมาทั้งถนนไม่มีตัวไหนขยันขุดหาของไปให้เจ้านาย ดีแต่กินกับนอนสู้โสก็ไม่ได้โสขยันขุดเจ้านายต้องพอใจกระดูกชิ้นใหญ่สำหรับหมานี่คือกระดูก สำหรับคนมีความรู้นี่คือกระดูกมนุษย์เพิ่งโดนฆ่าสำหรับหมามันแค่อยากให้เจ้านายรัก แต่ผีต้องการเอาคืนที่มันโดนฆ่าไม่เกี่ยงว่ามนุษย์นั่นเป็นใคร